นกเอี้ยงเริ่มบ่เคยเห็นแล้วเนาะ มาแต่ในเพลงนะ ดีแต่ว่าเฮาเกิดทันนกเอี้ยงนะ สมัยเด็ก สมัยเด็กน้อยบ่เคยเห็นแล้วนกเอี้ยง คือจั่งไดโนเสาร์จั่งซั้นล่ะ ว่านะนา แจมเอียง ไอ้เกิดนะนา มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะ มันไม่มีที่ไปแล้วนะ มันไม่มี
เป็นจั่งใดฉันยังจำมันบ่ได้
มันก็ตัวดำๆ นั่นแหละ ที่เราชอบเอามาเลี้ยงสมัยนั้นน่ะ สมัย แต่ว่าลักษณะมันเป็นยังไงมันก็ไม่รู้นะ มันเริ่มสูญพันธุ์ไปตามกาลเวลาของ พวกเราจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะ ในโลกใบนี้นะ พี่ยังไม่เข้า พี่ยังไม่รู้เลย หลายๆ คนก็ตายจากพี่ไปเยอะแล้วนะ ยายรวมก็ไป หลายๆ คนก็ไปแล้ว ทยอยกันไปหมด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคยอุปัฏฐากก็เริ่มไป เริ่มแก่งอมไป แล้วเราก็จะเข้า 40 แล้วมันก็จะเป็นวัยกลางคนเนาะ แล้วก็อยู่สักพักหนึ่งสัก 10-20 ปีก็จะสู่วัยความแก่ละ
เขาก็สิ 40 แล้ว รู้สึกว่าฉันหาแต่ 5 ขวบมื้อนั้น
เออ ฉันความรู้สึก เดี๋ยวสมพอแต่คนเฒ่าเขาฮู้จักไปกินไปเต้นไปหยังก็จั่งว่า บ่เบิ่งอายุเจ้าของแน่ คือมันยังบ่าวอยู่เนาะ แต่เขาก็ว่าสังขารเขามันเฒ่าไง แต่ใจเขายังบ่าวนะ บางคนก็แต่งตัวแบบบ่าวๆ อะนะ จั่งว่าเขาเห็นน่ะ ก็ความรู้สึกจั่งซี้แหละมั้งเนาะ จั่งนี้ฉันก็ยังว่าฉันยังเด็กน้อยอยู่ได้นี่ แต่เขาว่ามึงบ่แม่นแล้วเด้อ มึงสิ 40 แล้ว <laughs> คุณสามีฉันเขาก็จะเตือนอยู่ข้างๆ ไง เธอจะ 40 แล้วนะ ยายจะ 40 แล้ว โอ้ บางทีฉันลืมไป ฉันแบบมัวแต่เล่นหูเล่นตา นึกว่า 18 อยู่อย่างนี้นะ เออ ต้องทำใจแหละ เพราะว่าสังขารมาถึงขนาดนี้ละ